มีเสียงนะมีเสียง
นั่นนี่ครับติดแล้วครับ
โอ้ตังนี้ โอ้ตังนี้ เอาคนละตั้งกันเลย เดี๋ยวสักเดี๋ยวนะ
ตอดลักตัวเย็นก่อนเล็กปล่อยบัวยังมึง
อ่าน้องวินคลองคลองติดอยู่แล้วไหม
วัวไปตังนั้นเรานี่เหรอวัววัว
นั่นแหละนั่นแหละอ๋อติดแล้ว
ดึงไว้นะ
ดึงไว้ก่อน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 
ตัวเดียวเริ่มทึม โอ้ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อละ
อ่าน้องเอก เย็นๆนะครับ
เรา
เดี๋ยวจับแล้ว
เจอแกเกียร์ก็
ไม่แกไม่ได้
เก่งแรงเลยตัวเต้า
อ่าน้องเอก ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะครับ วอสี่ด้วยความระมัดระวัง
กดมาอยู่กัน
เดี๋ยวมันสู้ไม่ได้
กดหัวไปเอานิ้วกดหัวไปคลายแล้วนะ
มัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยพี่
คลายแล้วแต่ไม่เอาติดมือเองเดียว
ระวัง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 ด้วยระวังด้วย
ใจเจียงลุ่นเจียงคู่
ระวังด้วยระวังด้วย
ไล่
อ่านะวองจับจับมือแล้ว
พี่บอยผมกินมัน สมบูรณ์มันก็มา
เดี๋ยวตรงกลางไหม
เอาไปปล่อยครับเอาเอาไปปล่อย
ไม่เอาเอาออกต่างล่างเลย
เอาเอาทางนี้เลยนี่เอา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 
โอ้ยบ้า กินอะไรเนี่ย
มีเสียงนะมีเสียง
นั่นนี่ครับติดแล้วครับ
โอ้ตังนี้โอ้ตังนี้ เอาคนละตั้งกันเลย เดี๋ยวสักเดี๋ยวนะ
ตอดลักตัวเย็นก่อนเล็กปล่อยบัวยังมึง
อ่าน้องวินคลองคลองติดอยู่แล้วไหม
วัวไปตังนั้นเรานี่เหรอวัววัว
นั่นแหละนั่นแหละอ๋อติดแล้ว
ดึงไว้นะ
ดึงไว้ก่อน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 
ตัวเดียวเริ่มทึม โอ้ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อละ
อ่าน้องเอก เย็นๆนะครับ
เรา
เดี๋ยวจับแล้ว
เจอแกเกียร์ก็
ไม่แกไม่ได้
เก่งแรงเลยตัวเต้า
อ่าน้องเอก ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะครับ วอสี่ด้วยความระมัดระวัง
กดมาอยู่กัน
คนเดียวมันสู้ไม่ได้
กดทั่วไปเอานิ้วกดทั่วไปกันคลายแล้วนะ
ได้เลย
มัน
ก็ไม่ไกลที่นะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยพี่
ไกลเลยนะ
คลายแล้วแกไม่ออกติดมือเองเดียว
ระวัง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 ด้วยระวังด้วย
ใจเจียงรุ่นเจียงคู่
ระวังด้วยระวังด้วย
เดี๋ยวผมไกลนะ
มีไล่ไล่
อ่านะวองจับยกมือแล้ว
พี่บอยผมกินมัน สมบูรณ์มันก็มา
เดี๋ยวตรงกลางไหม
เอาไปปล่อยครับเอาเอาไปปล่อย
ไม่เอาออกออกต่างล่างเลย
เอาเอาทางนี้เลยนี่เอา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 ขวดเอาเอาขวด
โอ้ยบ้า กินอะไรเนี่ย
การมึงไปแก้กันแล้วมึงไปแก้กัน